สวัสดีครับวันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วครับ ในช่องของ Phuwadon TV ครับวันนี้เราจะไปช่วยเหลือประชาชนครับที่เดือดร้อน ว่าอยู่ตรงไหนเราจะตามไปหมดทุกที่ครับเดี๋ยวตามไปเลยครับ ว่าวันนี้เราจะไปช่วยเหลือใครครับ เดี๋ยวตามไปดูกันครับ เอาครับทีมงานของเราก็จะมีประมาณ50คนครับในตอนนี้ครับ ก็จะมี พี่ป๊อปพี่พร พี่แซมแล้วก็พี่ วิลลี่และทีมงานต่างๆครับประมาณ50คนได้ครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปช่วยเหลือเพื่อน ด้วยกันครับแต่คนครับ เดี๋ยวเห็นโลโก้นี้ที่ไหนก็คือว่าทางเราจะเข้าไปช่วยเหลือ ทุกคนแน่นอนครับ ก็คือมีโลโก้นี้ก็คือรู้เลยครับว่าเป็นทีมงานของเราแน่นอน เอาครับทีมงานของเราเตรียมพร้อมหรือยังครับไปครับไปเอารถกันครับ เดี๋ยวเตรียมรถออกมาเลยครับพี่ป๊อป รถ BM ของเราครับเอาออกมาเลยครับในตอนนี้ครับ ตอนนี้ทีมงานเราก็มาอยู่ที่หน้าบ้านแล้วครับ ว่าเตรียมรถเรียบร้อยครับเดี๋ยวตอนนี้เราก็จะไปกันเลยครับไปช่วยเหลือเพื่อนๆด้วยกันครับที่ ตกทุกข์ได้ยากในตอนนี้ครับ ไหนพี่ป๊อกรถมายังครับ BM ของเรา ฮะอะไรนะ พี่ คือว่ารถของเรามันถูก ตป.เหยียบครับ รถเลยยางรั่วครับก็เลยต้องได้ใช้มอไซค์ครับอ๋อถ้านั้นไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราไปด้วยมอไซค์กันครับ โอ้โหวันนี้เราจะไปแบบนี้เลยครับ เดี๋ยวไปดู นี่ครับตอนนี้เราก็มาถึงเป้าหมายที่เราจะมาช่วยเหลือครับ สวัสดีครับยายจงจงครับ
เอาสวัสดีลูกพากันมาหยังน้อ
อ๋อก็คือ มาช่วยเหลือ คนที่เดือดร้อนนะครับก็คือ
โอ้ยเดือดร้อนคัก
ตอนนี้ยายจงจงอยู่กับใครครับตอนนี้
ตอนนี้บ่ ผู้เดียว
อ๋อ ผู้เดียวครับ ก็คือเราจะ มีทีมงานช่วยเหลือครับในการช่วยเหลือต่างๆครับ ก็คือยายก็อยู่ กระต๊อบแบบนี้เนาะครับ
เอออยู่จังซี่ล่ะลูกเอ้ยอยู่กระต๊อบอยู่ผู้เดียวจังซี่ล่ะลูกเต้าก็บ่มี
อ๋อ
ลูกมีอยู่แต่ลูกทุกข์
เดี๋ยวเราจะ
หน้านี่มันจะเป็นจังซี่ล่ะ
ทำการช่วยเหลือครับจากทีมงานเราก็คือเราก็มีงบประมาณอยู่ครับก็คือมีบ้านอยู่หนึ่งหลังครับเดี๋ยวจะให้ยายจงจงไปอยู่ครับ ยายจงจงจะว่าไงครับ
เอาสิให้อยู่แบบใดน้อสิไปอยู่บ้านพักคนชราบ่
ก็คือเป็นบ้านที่ ให้พักโดยตรงครับก็คือให้อยู่ไปตลอดเลยครับ
เอาก็ดีแล้วคันซอยยายจั่งซั้นลูกเต้าเอ้ย ลูกก็บ่มี ลูกก็บ่เต้า ข้าวก็บ่อุ่น มีตั้งแต่ลูก
อันนี้ฟืนของยาย
โห
เอามาไว้ ก่อไฟก่อนนี้ครับทำกั้บข้าวครับ
โอ ยผู้เฒ่าก็จั่งซี้ล่ะก็ดึงดังไฟฟืนซะแล้วบ่มีหยังนำบ้านนำเมืองเพิ่นก็แฮ่งมาติดโควิดโควอย ก็ว่าสิไป อั่น เป็นม็อบนำหมู่อยู่พอสิได้เงินบ่
ครับเดี๋ยวเราจะทำการช่วยเหลือเลยครับ จากทีมงานของเราครับ
โอ้ขอบคุณหลายๆเด้
เดี๋ยวเราจะไปดูบ้านด้วยกันครับที่จะมอบให้กับคุณยายจงจงครับ
อค่ะเด้อคันผู้ใด อั่น สิมาช่วยเหลือยายอีหลียายก็ขอบพระคุณหลายๆเด้อขอบคุณหลายๆเด้อลูกเด้อ
เอาครับทีนี้ทีมงานของภูวดลทีวีของเราก็ จัดการเรียบร้อยครับเกี่ยวกับ พื้นที่หรือบ้านพักให้กับยายจงจงครับที่เราทำการช่วยเหลือครับ จากการที่เราปรึกษาจากทีมงานต่างๆของเราจำนวน50คนเรียบร้อยครับ ตอนนี้เราก็จะมามอบบ้าน ให้กับ ยายจงจงครับ อันนี้จะเป็น โฉนดที่ดินครับ แล้วก็จะเป็นโลโก้ ของ phuwadon channel ครับก็คือเห็นเป็นโลโก้แบบนี้ก็คือทีมงานเราจะ จัดแล้วก็ไปทุกที่ครับสำหรับความเดือดร้อนต่างๆครับของ คนที่ต้องการความช่วยเหลือครับในนี้จะเป็นโลโก้ ซุนงอคงบุก ทำลายความจนครับ
โอ้ยมาเป็นตาย้าน
นี่ก็เป็นบ้านที่เรามอบให้ครับ คุณยายจงจง พูดอะไรบ้างครับ
อันหลังนี้ติสิมอบให้ยาย
ครับก็คือทีมงานจัด้ให้ครับในตอนนี้
โอ ย คืองามคักงามแน่แท้ทรงคือเรือนกูแต่ว่านี่
<laughs>
อันนี้ก็ตัวหนังสือก็คือตัวหนังสือยายแท้ อันนี้ติหนังสือมอบเหรอลูก
เนี่ยครับก็คือทำการมอบเรียบร้อยครับ
โอ้ขอบคุณหลายๆเด้อบริษัทโกโก้บ่รึโลโก้ก็
ครับจากทีมงานภูวดลทีวีครับ
โอ้ขอบคุณหลายๆเด้อ Phuwadonเด้อ ยายก็ได้บ้านหลังงามแล้วก็มีอัน
ครับ ทีนี้เราก็
ใบมอบอย่างดี
เสร็จการมอบหมายเรียบร้อยครับภารกิจช่วงนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ ก็ขอบคุณคุณยายจงจงมากครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆเด้อ